สังเกตครับ หน้าที่นั่งของท่านจะมีเขาเรียกที่วางรองเอาไว้กินข้าว แต่ที่ emergency exit เนี่ยครับ ที่นั่งกินข้าวเนี่ย จะมีตรงเนี้ยกั้นไว้ ไม่ให้เปิดมาด้านนี้ เพราะอะไร เพราะเวลาเนี่ยครับดูได้ ทางเก้าอี้ตัวอื่น จะไม่มีนะ จะไม่มีตัวนี้ กันให้เลื่อนไปทางนี้ ให้เลื่อนมาทางนี้อย่างเดียว เพราะเวลาคนวิ่งออกไปทางประตูนี่ครับ ถ้าโดนตัวนี้แล้วมันเปิดออกจะขวางทาง คนที่วิ่งในกรณีฉุกเฉิน โอ้โห เขาคิดได้ยังไงครับ เพื่อ safety ครับ This is for safety to block the opening
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารผม กัปตัน ครับ
to this way because
สายการบินไทย
when emergency situation
ทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสาร
the passenger will go uh, to this way
ที เอส แอล แปดห้าแปดศูนย์
and
สู่ท่าอากาศยานนานาชาติ
maybe something will
โดยใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบ
push
นาที
this one
เส้นทางที่ภายในเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณ
and the
สำหรับเส้นทางบินอากาศดีครับได้เพื่อความกรุณา
it's like the plate will open and will stuck uh for stuck escaping. This is for safety. Cannot move to the left, only the can open only the right.
Ladies and gentlemen,
Got only an emergency exit row
crew
seat.
seven three seven flight S L eight five eight zero.
เพิ่มเติมดูได้จาก paper ด้านหน้าที่นั่งนะคะ หรือว่าสอบถามได้จากลูกเรือนะคะผู้โดยสารไม่ประสงค์จะนั่งบริเวณนี้สามารถแจ้งลูกเรือได้เพื่อย้ายที่นั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ พอดีนั่งอยู่ตรงประตูฉุกเฉินพอดีสิมีข้อแนะนำครับ เวลา เวลาเครื่องจอดฉุกเฉินนะครับ เราสิเป็นผู้ช่วยลูกเรือในการเปิดประตู ก่อนเปิดประตูในกรณีฉุกเฉินต้องรอให้เครื่องจอดสนิทเท่านั้น Before opening this window, wait until the aircraft stop completely.